สวัสดีครับก็มาพบกับ Coach Vinny นะครับรู้เพิ่มวันละแค่นี้ชีวิตคุณจะดีขึ้นอย่างแน่นอนครับ วันนี้ถ้าผมถามทุกท่านว่าทุกท่านทำงานหนักวันนี้ทุกวันนี้เพื่ออะไรครับ และแน่นอนที่สุดนะครับเราคงไม่ได้มาทำงานนะครับเพื่อสังคม นะมาทำงานเพื่อสาธารณกุศลนะครับที่เราทำงานทุกวันนี้ก็เพื่อเงิน เพราะเราหน้าเงิน <laughs> นะครับพอโค้ชวินพูดอย่างนี้ผมว่าคงโดนใจหลายๆคนนะครับจริงครับเราทำงานทุกวันนี้ก็เพื่อเงินครับแต่สิ่งสำคัญที่สุดนะครับบางคนก็ทำงานเหนื่อยมากลงทุนลงแรงไปนะครับแต่ว่าเอ๊ะทำไมจึงได้ผลตอบรับกลับมาเนี่ยไม่เป็นไปตามที่เราคิดครับเขาบอกว่าวันนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าวันนี้เงินไม่อยู่ที่หัวมันก็จะไม่มีทางที่จะวิ่งมาสู่กระเป๋าเราได้หรอกครับ ฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดเงินจะต้องอยู่ที่หัวก่อนครับ หมายความว่าอย่างไรครับก็หมายความว่าเราต้องรู้ก่อนว่าเราจะทำสิ่งใดแล้วเราจะได้เงินนั้นเพียงพอ นี่คือสิ่งสำคัญครับเงินต้องเกิดขึ้นที่หัวก่อนต้องเห็นเงินในหัวก่อนครับเช่นถ้าเราจะขายของเราก็ต้องมองว่าเราจะขายอะไร ที่มันจะไปตอบโจทย์กับลูกค้า และที่สำคัญที่สุดก็ต้องเป็นธุรกิจหรือเป็นสินค้าที่เราต้องทำได้ด้วย เราจะต้องคิดให้ออกก่อนครับว่าสิ่งที่เราจะทำนั้นมันต้องเกิดขึ้นที่หัวก่อนเงินต้องเกิดขึ้นที่หัวก่อนครับจึงจะสามารถที่จะนำเงินมาเข้าสู่กระเป๋าเราได้ นี่คือสิ่งสำคัญนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราตะบี้ตะบันทำงานทำไปทุกเสียทุกสิ่งทุกอย่างบางคนเก่งหลายอย่างครับก็เลยทำไปแบบตะพึดตะพือ เราก็ได้เงินมาแบบตะพึดตะพือครับแต่ไม่ได้เยอะนะครับแต่เป็นการเสียกำลังใจเสียพลังงานครับฉะนั้นวันนี้ก่อนที่จะทำอะไรครับต้องแอดสรุปให้เสร็จที่หัวก่อนเงินต้องเกิดขึ้นที่หัวครับแล้วจึงจะนำเงินนั้นมาเข้า กระเป๋าเราได้ครับ นำไปเป็นข้อคิดสำหรับเช้าดีๆวันนี้ครับที่ Coach Vinny ส่งให้ครับรู้เพิ่มวันละแค่นี้ชีวิตคุณจะดีขึ้นอย่างแน่นอนครับถ้าชอบให้กดไลค์ครับถ้าคุณคิดว่าใช่ให้กดแชร์ถ้าคุณชอบแน่ๆกดแชร์แล้วก็กดไลค์กด Subscribe ให้ Coach Vinny ด้วยนะครับแล้วพบกันทุกๆเช้าที่โค้ชวินจะนำสิ่งดีๆมาเสิร์ฟให้กับทุกๆท่านครับ